ใครที่ขับเกียร์ออโต้นะครับ สำหรับผมจะเป็น TOYOTA VIGO ใครเคยเจอปัญหา เข้าเกียร์แล้วมันว่าวนะครับ อันนี้ผมแก้ไขไปแล้วเบื้องต้นนะครับ เข้าเกียร์แล้วเกียร์ไม่เข้าตามตำแหน่งที่เรา โยกมานะครับ นั่นคือสายเกียร์หลุดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองถอดดูกัน อันดับแรกก็จะ คลายหัวเกียร์ออก นะครับ ออกเลย ก็ดึงเบรกมือไว้นะครับ แล้วก็เอาแผ่นใต้นี้ออก นี่ ไปเกะแล้วเราก็งัดตัวนี้ขึ้นมาได้เลย มันจะยากนิดนึงนะครับ เนี่ยออกมาแล้ว เดี๋ยวถอดอันนี้ออกมาก่อนอีกนะครับ จะได้เห็นชัดๆ นี่นะครับ เวลาเราโยกเนี่ย ตัวเนี้ยมันหลุดออกจากกันนะครับ ผมแก้ปัญหาเบื้องต้นในการใช้เคเบิลไทรัดเอาไว้ แต่ทีเนี้ย ผมซื้อบูทอลูมิเนียมมาเปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วิธีแก้ อันนี้ผมตัดเคเบิลไทออกแล้วนะครับ ปกติเวลาโยกเนี่ย เนี่ยแค่โยกเนี่ยมันก็หลุดแล้วครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งเกียร์ไม่ไปตามที่ผมนั่นไว้นะเพราะว่า มันหลุดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะแก้ปัญหามัน ถูกจุดไปเลย นี่เห็นไหมครับ มันหลุดออกจากกันงี้นะฮะ นี่นะครับ เทียบของเดิมกับของใหม่นะครับนะอันใหม่จะเป็น แหวนสแตนเลสล็อกเลยนะครับ ไปลองเปลี่ยนดู เปลี่ยนเสร็จแล้วครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะให้ตัวได้นะครับ ลองดูเปลี่ยนเกียร์กันนะครับ ปึ๊บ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  ตำแหน่ง P ต้องครับเลื่อนลงมา N R D 321 L ลงได้ปกติเลยนะครับ โอเค